วันนี้ก็มาอัปเดต ต้น อ่า ว่านหางจระเข้นะคะ ที่เราเอามาปลูกไว้ คือเขาแตกแล้วก็ โตไวมากค่ะ เราปลูกจากต้นเล็กๆหนึ่งต้นนะคะ ใส่กระถางไว้ ประมาณสักต้นประมาณแค่นี้นะคะ ทีนี้เวลาเขาโต เราก็แยกไปกระถางหนึ่ง ขยายไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งได้หกกระถางนะ ถ้าจำไม่ผิดวันนั้น เราก็เลยเอามาใส่ทั้งแปลงเลยค่ะ และนี่ก็เป็นกระหล่ำปีค่ะ ก็เอากระหล่ำปีมา แทรกไว้นะคะ แล้วก็จะมีผัก โสมขึ้นมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็มีผักโสม โสมไทยนะคะ ก็กินอร่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักโขมเหมือนกันค่ะ ผักโขมและผักโสมค่ะ กินอร่อยทั้งคู่ค่ะ ก็มาอัปเดต ให้ดูค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ ที่เราขยาย เอามาปลูกในแปลงสวนหย่อมหน้าบ้าน เราก็เลยเอา อืม พวกกะหล่ำปี มาแซมไว้ค่ะ มาปลูกแซมๆใส่ ไว้ในนี้ค่ะ ใส่ไปในแปลง ก็ยังมีพวกต้นกาบหอยด้วยนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ กาบหอย ดอกมะลินะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นพวกว่านนะคะ เราก็ปลูกใส่ตะกร้าไว้ได้ค่ะ เป็นพวกว่านค่ะ นั่นก็เป็น ต้นโกศลของคุณหน่อยค่ะ ที่เราใส่ตะกร้าไว้ ก็วันนี้ก็มาอัปเดต ว่านหางจระเข้ให้เพื่อนๆดูค่ะ เวลาเราโดน น้ำร้อนลวกหรือไอ น้ำนะคะ เราก็จะวิ่งมาตัดนี่นะคะ เขาก็จะช่วย ช่วยเราได้นะคะ ความเย็น เขาจะมีเมือกเวลาเราตัดไปแล้วเราจะผ่า ผ่าออก แล้วก็ทาตรงที่เราโดน พวกไอน้ำร้อน เขาก็จะลดทำให้เราปวดแสบปวดร้อน ทำให้เราลดลงได้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ